รักต้องฉุดของสุภาพบุรุษนักรักเตียวหุย สู่ฮั่นและเว่ยก๊กนั้นเป็นรัฐอริกัน ในการต่อสู้ขับเคี่ยวแย่งชิงอำนาจทางการเมืองกัน ทำให้สกุลเล่าสกุลโจนั้นกลายเป็นคู่อาฆาต ที่ยากจะเกี่ยวข้องกันได้ หากแต่ทว่า ยังมีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างตระกูลแฮหัว ญาติสนิทของตระกูลโจ กับตระกูลเตี่ยว ของเตียวหุย ขุมอำนาจเบอร์3แห่งสู่ฮั่นรัฐ ที่ทรงอิทธิพล ได้เกี่ยวดองกันชนิดที่ว่าแบบไม่ได้ตั้งใจนัก ในความลึกซึ้งผ่านการแต่งงานกันแบบไม่เต็มใจนัก ของฝ่ายตระกูลแฮหัว กล่าวคือ เมื่อครั้งที่เตียวหุยนั้นยังอยู่ในเขตอำนาจของฝ่ายโจโฉ เตียวหุยได้บังเอิญ หรือจงใจก็ยากจะคาดเดาได้ เมื่อตัวของเตียวหุยนั้น ได้จับตัวนางแฮหัวซือหลานสาวของแฮหัวเอียนญาติสนิทที่สุดของโจโฉมาได้ แม้ตัวของนางแฮหัวซือนั้น จะมีอายุเพียงแค่ 14-15 ปีเท่านั้น แต่ด้วยความเป็นโลลิคอนของเตียวหุยนั้น เตียวหุยจึงรับนางมาเป็นภรรยา โดยไม่เกี่ยงว่าอายุของตนนั้นจะห่างกับนางแฮหัวซืออยู่นับ10 ปีก็ตาม ไม่ว่านางแฮหัวซือนั้น จะเต็มใจแต่งงานหรือไม่แต่งงานกับเตียวหุยก็ตาม แต่สำหรับเตียวหุยนั้น ก็ปฏิบัติต่อนางด้วยเกียรติแห่งลูกผู้ชายของตนเอง ยกนางเป็นยอดหญิง ออกหน้าออกตาเชิดชูไว้ แสดงออกโดยชัดเจน ตัวนางนั้น ได้ให้กำเนิดบุตรชายและบุตรสาวให้กับเตียวหุย ได้เชยชม ความรักและความสำคัญของเตียวหุย ที่มีต่อตัวนางนั้น ได้ถูกพิสูจน์ได้ชัดเจน เมื่อครั้งที่แฮหัวเอียนนั้น พลาดท่าเสียที ถูกขุนพลฮองตงสังหารตัดหัวนำมามอบให้กับเล่าปี แฮหัวซือในฐานะหลานสาว ย่อมทนเห็นไม่ได้ที่ญาติของตนจะกลายเป็นศพไร้เกียรติเช่นนี้ จึงได้ไปร้องขอต่อเล่าปี ว่าโปรดมอบความเมตตาให้กับตน ในการจัดพิธีศพของแฮหัวเอียน ให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรี และให้ตนนั้น ได้ไว้อาลัยแก่ญาติผู้ใหญ่ของตนเอง ซึ่งแน่นอนว่า เล่าปีนั้นยอมทำตามคำของนางแฮหัวซือ เพราะเห็นถึงสายสัมพันธ์ระหว่างตนและเตียวหุย ซึ่งหากนางไม่ใช่ภรรยาเอกของเตียวหุยที่มีเกียรติ ย่อมเป็นเรื่องยาก ที่เล่าปี่จะทำตามคำร้องขอของนาง ในเวลาต่อมาอีกหลายปี เตี่ยวซีบุตรของนางแฮหัวซือ ก็ได้กลายเป็นฮองเฮาของเล่าเสี้ยน จากการแนะนำของขงเบ้ง ในการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูล ผ่านการเชื่อมโยงทางการแต่งงานในครั้งนี้ ซึ่งในภายหลังนั้น ตระกูลแฮหัวในเว่ยก๊ก ก็ถูกกวาดล้างปาดประหารเข่นฆ่าตายไปมากมาย ทำให้แฮหัวป่านั้น ต้องหนีตายเข้ามาใส่พักต่อเล่าเสี้ยน ที่สู่ฮั่น เล่าเสี้ยนก็โชว์ภูมิของตนเอง ในการซื้อใจแฮหัวป๋า และต้อนรับเป็นอย่างดี ก็เนื่องด้วยเตียวซีฮองเฮาของตนนั้น ก็เป็นลูกสาวของแฮหัวซือ สายเลือดตระกูลเดียวกับฝั่งเว่ย ทำให้ตนกับแฮหัวป่านั้น ก็เปรียบเสมือนเป็นญาติกัน ตน จึงยินดีอย่างยิ่ง ในการเข้ามาสัมพัก ของแฮหัวป๋า และนี่ ก็คือความรักความเสน่หา แบบฉบับของเตี่ยวหุย และนางแฮหัวซือ ที่สุดแสนจะแปลกใจยิ่งนัก ในการเชื่อมโยงสองรัฐอริกัน ให้เกี่ยวข้องทางเครือญาติกันได้ แบบเช่นนี้เอง